สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กิจกรรมการส่งเสริมการรู้หนังสือ ผู้ไม่รู้หนังสือกลุ่มผู้ต้องขัง เรือนจำกลางสมุทรปราการ ภาคเรียนที่ หนึ่ง ทับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน เก้าสิบเอ็ด คน งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน การจัดการเรียนการสอนประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ เนื่องจากการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ทั้ง แปด กศน.ตำบล และ สี่ ศูนย์การเรียนชุมชน เข้ารับข้อสอบปลายภาคประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ สำนักงาน กศน.จังหวัดสมุทรปราการ งานการศึกษาต่อเนื่อง โครงการอบรมการเรียนรู้สมุนไพรเพื่อสุขภาพตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมพัฒนาสังคมและชุมชนกลุ่มที่ หนึ่ง การทำผลิตภัณฑ์จากการเกษตร กิจกรรมพัฒนาสังคมและชุมชนกลุ่มที่ สอง การทำน้ำสมุนไพรต้านภัยโควิด กิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ช่างเชื่อมโลหะเบื้องต้น กิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ช่างไฟฟ้าเบื้องต้น กิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน การทำเฟอร์นิเจอร์จากไม้พาเลท โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ช่างตัดผม โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนกลุ่มสนใจ วิชาทำน้ำสมุนไพรต้านภัยโควิด หลักสูตร สิบห้า ชั่วโมง โครงการหนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพ ชั้นเรียนวิชาชีพช่างปูนเบื้องต้น หลักสูตร สี่สิบแปด ชั่วโมง งานการศึกษาตามอัธยาศัย การส่งเสริมการรักการอ่านออนไลน์ ทางเฟซบุ๊กและไลน์ โครงการห้องสมุดชาวตลาด นำถุงผ้าและหนังสือเกี่ยวกับความรู้พืชสมุนไพรเพื่อสุขภาพ แจกพ่อค้าแม่ค้าในตลาด กิจกรรมงานและภารกิจอื่นๆ เข้าร่วมประชุมประสานแผนผู้บริหารครั้งที่ เก้า ประจำเดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประชุมประจำเดือนครูและบุคลากร ผ่านแอปพลิเคชัน Google Meet บุคลากรเข้าร่วมพิธีวันที่ระลึกสากลแห่งการรู้หนังสือ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การประเมินพนักงานราชการประจำไตรมาส สาม สี่ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การประเมินพนักงานจ้างเหมา ตำแหน่งครูศูนย์การเรียนชุมชน และตำแหน่งบรรณารักษ์ ประจำไตรมาส สาม สี่ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยสถานการณ์น้ำท่วม จึงมีการนำกระสอบทรายมาวางเพื่อป้องกันน้ำไหลเข้าห้องสมุด